สวัสดีครับพี่น้องผมเอาเลาะเล่นกินคือเอาผม เอาครับมื้อนี้ก็ถือว่าปิดบล็อกนะครับพี่น้อง ก็สิบูชาบล็อกนะครับเป็นมือออกพรรษา เอาเราไปที่ เอาเราไปที่ข้างนอก เอาครับผมพิธีการก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับบูชาบล็อกนะครับปิดบล็อกปิดงานนะครับผม ออเดอร์ช่วงกฐินนะครับสั่งเข้ามาเลยครับผมเดี๋ยวดำเนินการให้มื้อนี้ก็เป็นมือออกพรรษานะครับผม เดี๋ยวรอเล่นกินจะจุดบูชาบล็อกนะครับ อ่ะไปครับผมไปชม
พูดเห็นเลย
เนี่ยจอไป
ปังปัง
อย่ามาเตะออกนะ ตีที่เก้า โอ้หายเลยโอ้
ที่นี่
ฮะ
ที่นี่
อะไรครับ
ที่นี่
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ฟังได้ครับ
ที่นี่
เอาโอเคครับผมถือว่าพิธีการ บอกเข้านะครับบูชาถวายวันออกพรรษาเรียบร้อยนะครับผมเอาไปวัดพี่น้องบ้านนี่
อ่า ทีมงานบังไฟเด้อมาพี่เด้อพี่ใกล้ๆพี่
เอามันมาเลยห้ามันมาเลย
อ่ามาใกล้ๆเนมพี่เด้อไปทั้งพุ่นอย่าพา ลูกหลานพี่น้องไปพุ่น เออ
เอาวิปลาตัวใส่
อ่า งามงามดีเนาะ เออดึงไปพุ่นละบังบังไฟดอกกับพุ่นละเอาส่งๆพุ่นละ
เรียกเรียก
เอาไกลๆแม่มพุ่นละบังไฟดอก <laughs> มันสิไปเบิ่งเองดอกคนเบิ่งหั่น อืมมันสิไปเบิ่งเอง
เทียบน้องง้อยเฮ็ดแล้วครับ หกหุ่นจะจ่อ สิวีไปละอาคารบนหมอยพอ โอ้นักขามบ่ โอ้มาสิเฮ็ดฝีมือเขาเรื่อยแต่ ตำหน้าผากเจ้าของนี่ ดึง พร้อมแล้วจุดได้เลยถือทางอยู่โบราณ โอ้
พุ่นบ้านนาขามนี่นี่
บับ โอ้แบบบ่แตก โอ้มาเห็นมาทานนะครับ
โอ้ทีมงานไปพวกเข้านอกกับเบิ่งเด้อ เออไปเข้านอกไปบอกกันมันไป
ได้ครับผม
มาทานนี่
ดอกไปพุ่นเด้อ
ของแท้
เอาลุ่มพุ่นละ เออ
เอาครับชมของไฟดอก
มันไปดอกมันขึ้นแห้งยานมันหอด
นะครับมื้อนี้ก็
เออลูกบอลเด้อไปจุดพุ่นเด้อพอเด้อจุดพุ่น
รวมสืบสานประเพณีวันออกพรรษานะครับ
เออไปที่นั่นไปเบิ่งเองอย่าย่านว่าเพิ่นบ่ไปเบิ่ง เออ จุดอยู่บ้านนาขามพุ่นมันก็จังที่นั่นไปได้ เนาะบ่จำเป็นที่มาจุดใกล้ๆนะเพิ่นดอก เออนะครับอ่า
ตามสูตรครับ
มีจักบัง ผู้ใดมีแนวใดก็เอามาแสดงละมือนี่ เอามาแสดงรวมกันมือนี่ละอยู่ในนี่นะครับเออตุ้มตามตุ้มตาม เอาบังไฟไปหันเอาไม้โมเด้อโมที่พิจุดว่าซั่น โอ้ สวยงามเนาะ เออเป็นตะเบิงตะงามงามบังไฟขึ้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เออบังไฟดอกนะครับงามงามนะครับ อ่าทีมงานนะครับไฟจานไฟเฮา นะครับจานไฟแล้วก็
มาตรฐาน
มาทาน
ทีมงานผู้สอน อ่าทีมงานช่วยเดนะครับก็ได้ อ่าตั้งอกตั้งใจเฮ็ดบังไฟนะครับ อ่าตระกูลเรามานะครับตระกูลเรามาต้นตำรับบังไฟ นะครับคุณน้องคุณน้องสูง นะครับคุณสูง อ่าผ้าลูกผ้าหลานเฮ็ดบังไฟดอก เออลูกหลานก็สืบทอดต่อมานะครับตระกูลเรามา การได้เฮ็ดบังไฟดอกมือนี่นะครับก็มีหลายบังนะครับถ้าเบิ่ง
โอ้ยยามมาพี่อ้อยอยู่เทิงลม
เออ อันนี้คือเตือนได้บ่สั่น เออ นั่น บังไฟนี่ถ้ามันขึ้นอยู่นี้นี่ อ่า ดังแห้งจะได้พี่น้อง ดังแห้งแต่บ่แตก เป็นตาย่านได้พี่น้อง เออ
เทพน้องหอยจัดให้
อันนี้คือเกินนะเกินเกินเพิ่นว่า เออ อาถ่ายรูปเอาเด้อประเภทนี้นะครับ ประเภทนี้ลอยกระทงปีนี้นะครับมีแข่งขันบังไฟดอกนะครับเด้อ บังไฟดอก เอ่อผู้ใดค่ายใหญ่ๆเฮ็ดบังไฟดอกไว้ประกวดมีรางวัลให้ เออจุดเข้าไป บังไฟ แต่ก่อนนี่จะมีบังไฟสามหู บังไฟอีตือ อ่าจุดสวนเวลาบังไฟดอกจุด นะครับจะสวยงาม จะสวยงาม เออโอ้นอนนานนานเห็นบ่ล่ะ ว่าหันเพิ่นว่า เพราะปานนี้บ่ว่าสั่นบาทบ่ได้เห็นบ่แล้วเห็นบ่เห็นบ่ เออ เห็นบ่ว่าสิบ่บอก โอ้ โอ้พญามนพญาเหลว่าตาบอดบ่เห็นบ่ว่าสั่นเห็นอยู่ <laughs> โอ้ยน้อบาดเจ้า
มาไว้ทอนิ้วเฮา
เออเห็นบ่ว่าสั่น เออ บางคนก็งามจะเป็น โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดนะครับสำหรับ อ่าคู่ บังไฟเฮา นะครับไม่ว่าสิเป็น อ่าทั้ง อ่าจานไฟจานกากนะครับและกา อ่าครูสอนนะครับครูสอน ทีมงานบังไฟนะครับสายอำเภอไฟเฮา เพิ่นเบิดละ นะครับ
เงี้ยงไฟให้เรายัน
อ่าสามเหลี่ยมเด้อสามเหลี่ยมและกะ
บ่มีไฟบ่
อาลุบตอนจุดทั้งมองนะครับ
แย่งให้จ้ะ
ห้ามไปจุดในบ้านนะครับ ห้ามจุดในบ้าน จุดให้มันเบิดนี่อยู่นี่นะครับอยู่วัดนี่ เป็นสถานที่ให้เล่นบังไฟในมือนี่ โอ้ งามแท้งาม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 โอ้สวยงาม อ่าสาธุน้ำสาธุน้ำเนาะ อ่าลำเพิ่นเพิ่นกา อ่าสร้างบุญน้ำ เออ แต่ว่า เห็นเห็นเลยเห็นเห็นงามเลย อ่า สร้างแบบ รับประกันประเภทว่าอ่าที่พิสูจน์
เฮ้ยไม่เฮ็ดให้เบิ่งได้ไหมเบิ่งได้พอ
บ่มีนะครับเป็น
ไม่เฮ็ดให้เบิ่งแน่
อ่าแต่ อ่าส่วนย่านแม่นที่ไปลี่อยู่ใช้มันก็ดังคือเก่า นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยาก อ่า มัน ลูกปืนมันใช้ก็เลยมัน อ่า นายกเศรษฐาว่าให้มาให้มายังบ่มาอยู่ลางคนว่าเป็นห่วงเงินพันละ ว่าพันบาทบ่มาได้ว่าซั่น บ่มาก็อยู่หันละ อ่าจุดเข้าไปจุดเข้าไปวิ่ไปไกลๆบังไฟ ซุ่มมันเป็น งามบ่งามบ่ ถ้าเฮายัง จุดเพิ่นแหงระวัง เออ อ่าจุดเข้าไปนะครับเนาะ ผมไปดอกมีมีจักบ้างเตรียมอีกเตรียมอีก
บางเดียวเลยครับ น่าต้องไปนี่บ่เลย
อ่า เอา เอาพญาใจเฮาถ่ายรูปแม่บังไฟตะไลงามๆนั่น หาเบิ่งยากเด้ พี่กายนี่จุดบังไฟหูบังเดียว บาทเดียวแล้วก็เมื่อไผเมื่อมันเนี่ย แต่ว่าปีนี้ เทศบาลเฮานะครับสนับสนุนบังไฟดอกนะครับพร้อมด้วยอาตะไลนั่นนี่ละอยู่ในวงเงินสองพันห้าร้อย ก็คือ คุณจัด เทศบาลเฮานะครับจัดให้พี่น้องเฮา
เจ้าผู้งานใจเกิด
นะครับได้ไปร่วมนะครับจะไปย่างนะครับ
จ้าจ้า
ส่วน ประเภทของเฮาบ่มีดอกเพิ่นว่า เออแต่ว่าเสียงดังนี่เป็นเป็นเรื่องอยู่เฮือนนะครับ
ไป
เป็นเมื่อนี้อยู่เฮือนอย่าไปย่างนะครับอ่ามาเบิ่งออก ไปเบิ่งเลิศนะครับบ่เป็นหยัง
ลอยเกลือพ่อ ไม่ได้อยาก
หามจุดมาทั้งเออหามจุดมาทั้งพี่
อ่า ญาใจหนังสือเจ็ด
ทั้ง
เก้า
เออ
สิบออก
จุดเขางั้นเขาบ่ผิด
ตัวนี้เก็บ
เออว่าจะจุดเป็นทีเป็นหม่อง หามจุดมาเจผู้เสคน อ่าบังไฟดอกเข้ากำลังเกินนะพี่น้อง จับกล้องไว้แน่
มาลงนี่บ่เย็นนี่
เออดังนี่ เลิศที่ลิ้นว่าสั่น
แง่แง่
อ่าพุ่นจุดอยู่ทั้งพุ่น เออยังอยู่ยังวัวยังหลายบังเลย บังไฟดอกยังหลายบังเลยพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อเด้ออย่าเฝ้าเมื่อ
ลูกพี่เสีย เอาลงหมองเก่าบ่หมองไฟเย็นนี่ใช่นี่นี่ดิ
เมื่อก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเมื่อนอนคือเก่าหั่นละ
โอ้ยไม่ดีอยู่
เออ
ว้าเมียน
ของเก่าตกปกแล้ว
เมื่อแล้วก็นอน ตึงตึงตั้งตั้งม่วนเก่าอย่าเฝ้าเมื่ออย่าเฝ้าเมื่อ
เอ้าได้ไหมน่ะ
เออเบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อน
มาหนุ่มฝากหมดแล้ว
อ่า อ่าจุดเข้าไป
ไอ้นั่นเป็น
มีบังไฟ น้อยบังไฟใหญ่
ในบ้านมาอยู่
บังไฟช่วย แน่ ผู้ใหญ่ๆนี่อย่าให้บอกยากคือเด็กน้อยหลาย
ห้ามาไทยระบบเก็บนั่น
บังไฟซุ่มมันดังแห้งๆไป
ไอ้
จุ่มเนี่ยจุ่มเนี่ย
พุ่น
ไอ้เนี่ย
เอาว่าว่าไฟเดียวนี่จะมาจุดจะถอยหรือบ่
ยื้อไว้ก่อน
มันช่วงแง่ว่า
ฮะ อยู่บ่เอาอยู่บ่ ว่า ไปว่าว่าว่าเดี๋ยวนี้ จุดไปพุ่นจุดไปพุ่น อ่าท่านจุดจึงไหนปังโลดว่าหัน ไปจุดจุดพุ่นสถานที่ที่ให้จุด ว่าไปฟังท่วมผมจับแน่นอนยังไงนี่
บ่สนามที่ปลา
บ่แม่นว่าบ่ให้เล่นให้เล่นแต่ว่าอย่าจุดใส่คน
โอ้ย มาหายแห่งเดี๋ยวพยาบาล
บังไฟเพิ่นบ่ได้จุดใส่คนเพิ่นจุดคนเบิ่ง จุดคน อ่า อ่าจุดจุดอ่า งามบ่งามบ่งามงาม เออเบิ่งแล้วกับพิจเบิ่งตัวแหละ
เบิ่งแล้วก็เป็นตะเบิ่ง
เออ อ่าน วัดที่มันเลี้ยง วัดที่มันเลี้ยงยังบ่มีหม่องเห็นคือบ้านเฮาเด้ เพราะว่ามีแต่ในเมืองเพิ่นอยู่วัดที่มันเลี้ยง เพราะว่า นะครับก็
ตายแล้วลูกพี่
ออกไปจุดอยู่ข้างนอกนะครับก็
ลูกพี่ห้ามาเกือบ
สถานที่บ้านเฮานะนี่ พี่น้องเฮาได้จุดอยู่
นิดหน่อยนึง อันนั้น
เพราะฉะนั้นนะไปจุดในบ้านให้จุดในในวัดซะก่อนให้มันแล้ว
ของงานเพิ่นของงานเพิ่นเอาสบเออของงานเพิ่น วันของงานเพิ่น
มีสถานที่ให้จุด หลายไปจุดไป
โอ้เดี๋ยว
ไปจุดเห็นเบิดยังหลายหนึ่ง หกทุ่มแล้วอยู่ที่ ไปที่ไหนจับหัวเจ้าเรื่อง จังน้อยจะปิดสถานีนี่จุดไปได้ได้แถว นะครับ
เจ้าอยู่บ่ เจ้าว่า
เอออ่ะ
ไว้จะบาทก็จะ มาอีกแล้ว จักบาท สองร้อยเอาสั่งให้ โอเคไปให้เสียเดี๋ยวลูกพี่แม่นี่ก่อนข้าวนี่ ลงมาดิ
นี่คือนะครับ อ่า ทีมอ่าบอกง่ายๆคือค่ายค่ายนะครับค่ายครูสอน เออค่ายจานไฟนะครับค่ายครูสอนนะครับ ก็คือมา จุดให้เบิ้งพร้อมนะครับจุดให้เบิ้งพร้อมเบิ้งนี้เลย นะครับครูสอนเฮานะครับมาจุดให้เอง นะครับบูชาบูชาบังไฟแล้วจุดให้เบิ้งพร้อม จุดให้เบิ้งพร้อมเบิ้งพร้อม เออบ่อยากให้พี่น้องเฮาจุดเอง นะครับจานไฟครูสอน มาจุดให้เบิ้งเองนะครับ พี่น้องเฮาไปตรงนี้เบิ้งไปเบิ้งรถ
อ่าก็ได้สามอัน
ไปเบิ้งอยู่ถนนไทยลูกใจหนังเบิ้ง นะครับ เออ อย่าไปย่านบ่มีบ่มีประเภทว่า สิมาผ่านผู้ผ่านคน ไฟเพิ่น มีแต่ขึ้นหาพญาแถนอย่างเดียว นะครับ ทีมงาน เออทีมงาน
งานมาจุดหมด
ไปทีมงานเขาสอนนะครับ
ฮะจุดหมดเลย
นะครับนี่ก็
เอา ต้องไงครับ
จุด
แม่พัน
บังไฟให้พี่น้องเข้าได้เบิ่ง
งานมาหมดเลย
นะครับหลังจาก
แล้ว พ่ออยู่พ่อป่ะ
โควิดนะครับพี่กายนี่กับบ่มีนะครับ อ่าปีมานี่หลายปีนะครับปีนี้นะครับทั้ง
ไม่บ่
พ่อป่ะ
เทศบาลเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษด้วยครับเด้อ
เอ๊ะ
นะครับก็ให้ ให้ทุนนะครับมาเพื่อหาบังไฟ
อ่า
พอได้ให้
เอ้ยถุงใส่ไว้หรอวะนี่
พี่น้องเฮา
ของไม่จ้ะ
ได้เบิ่งและก็เรียนตามประเพณีนะครับประเพณี
เอ๊ะ
เย็ด
นะครับให้ ให้เบิ่ง
อ่ะหน้าเบิ้งดูพี่
เอา มนมนหาม มน
จูดเบิ้ง
เบิ่งหลานหน่อยน้ำเด้อใกล้ๆนี่บอกหลานว่าดึกเข้าไปในในพุ่น เออ คันดึกไปบ่
งานแล้วเหรอวะ งานแล้ววะ
ดึกมาใส่กูนี่ว่าแม่
หือ
พุ่นจักสี่ไปใส่เอาโลด มีแต่พุ่นพุ่น โอ้ โหท่าทางได้เพิ่น
เอา
บ่าวม่อน บ่าวแหล่จักอยู่ไสไป บ่าวแหล่เรียนบังไฟตะไล แต่ว่าบ่าวม่อน โอ้งาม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 
มันออกเนี่ย
นะ อ่าเห็นบ่ล่ะ
ไม่ดอกจุดหรอบ่นี่เปรี้ยวดิ
อ่ามันก็เป็นทางเบิ่งตัวละมาจุดหม่องเดียว
พี่เทพพี่เทพงัดให้เพื่อนแน่ตัวนี้
จุดเป็นทีเป็น
ใช่แหละ
เพื่อนงัดมาให้
ทาง
จะนวดเนาะ
มันเฮีย
ดึงเอานอนบอลก็ได้ดอกใส่มันโหลด
แต่ก่อนยางไปก็จุดไปน้ำ ห้อยยางก็มีเต็นชักกะโยงก็มีแต่ก่อนมันเลยเนาะ
ง่ายๆดอก
ถ้าจุดที่เป็นทางจุดเป็นหม่องเป็นบอน
พับออกซะก่อนพับออก ว้าวอย่ามาจูยกไก่มันสิใส่กัน
อ่า พี่น้องเขาก็ออกมาเบิ่งได้ตัว
เฮ้ย
โอ้ย
บ่เป็นตาย่านบ่เป็นตาย่าน
อย่าเป่านะมันสู้ชนะ
เออ ที่ย่านหยังแต่พอแต่แม่แต่กี้แฮงโอ้ยอ่าเล่กันบางคนไปช่วยไปก่อน
โอ้ยโอ้ย
อ่า โอ้ เนาะ เป็นแต่เบิ่งนี่คือ อ่าโบราณแท้เด้อพี่น้องเด้อโบราณแท้ แต่ว่า แต่ว่าคนโบราณก็ย่านอยู่ก็มีอยู่
ใช่แหละทุ่มจะนวด เนี่ยเสียงบ่ดังไปผม
อ่าส่วน ลูกหลานสืบทอดเฮ็ดมาจุดมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้จุดเดี๋ยวนี้ก็สืบทอดย้อน
ดึงหนีเข้าไป
อ่าพญาผ้าเฮ็ดผ้าสร้างนะครับ
มันบ่เข้าเปลี่ยนบางไหมเลย
อ่าแต่ว่าอนุรักษ์ไว้สืบทอดเป็นประเพณีเพิ่นว่า เนาะ เออแต่ว่า
นี่ โอ้ย
ของแท้นี่
จุดให้มันเป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบ
บ่
เอาคุณเด้อพี่น้องเด้ออาจับภาพไปนำเนี่ย
ถุงยังถุงอยู่ก้อนหมออยู่หัน
เออจับภาพไปนำเนี่ย เออ ทำไมที่เขาจับภาพไปนำเนี่ย แน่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  โอ้ย บังไฟบ่เต็มร้อยห้ามจุดเด้อ เพราะว่าบังไฟตะไล มันต้องได้แห้งมันก่อนจังปล่อย บ่แม่นว่ามันชุแล้ว
ได้แล้วก็ไฟ
ย่านแล้ว จังซั่นนะ
แกมือวะ
บังไฟขึ้นดีคือหยังนี่เด้แต่ว่าคนจุดทันบ่เต็มร้อย
โอ้โหโอ้โหแม่ โอ้โหโอ้โห
เพราะฉะนั้นบ่เป็นมืออาชีพห้ามจับ ห้ามจับ ห้า ห้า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  บ่มีหยังคันมืออาชีพ เห็นว่าอย่าเลียนแบบ
เอาออกสักวันนะ
เห็นแล้วไปว่าโอ้ยของง่ายๆที่เลียนแบบบ่แม่นเด้พี่น้อง
อันบอลอยู่ในแขนหันเป็นจุด มันคูได้หันหน่วย
คันละ
แนวอื่นเราได้นาน
อ่าเพิ่นชำนาญการมาแล้ว สูบยาซ่องนะครับ ยาซ่องตะกี้หายากทีเด้
นี่
เออกุ้งท่องกองทิพย์ คันผู้ใดได้สูบยาซ่องจุดบังไฟตะไลว่าฉันโอ้ยเท่แต่เด้เออ งามบ่งามบ่ บ่มีบ่มี คันบ่เป็นมืออาชีพจะบาย